ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตต้นพันธุ์อโวคาโดไข่มุกแดงนะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ ต้นนี้ก็สามปีกว่าครับไม่สูงนะครับ แต่ปีนี้ดอกมาเยอะมากนะครับมาดูนะครับ เกือบทุกช่อเลยนะครับ ดอกนะครับ บางท่านก็ถามผมว่า ห้าหกปีแล้วยังไม่ออกดอกนะครับ บางทีอาจจะเป็นต้นเพาะเม็ด เพาะจากเมล็ดครับเพาะเม็ดนะครับ อันนี้เป็นต้นเสียบยอดนะครับ ครับดูครับดอก มาเยอะนะครับ ทางดินนี้ผมก็ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับละลายน้ำก็ลดนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ เพื่อให้ปุ๋ยเขาละลายนะครับ ทางใบก็ ฉีดแคลเซียมบอรอนนะครับ สาหร่ายอะมิโนนะครับ ธาตุหลักธาตุรองนะครับ สังกะสี ครับแมกนีเซียมนะครับมีนะครับที่เป็นซองนะครับลองหาดูในร้านเกษตรนะครับ แต่ของผมผมผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอ็ม บี ของ เอ จี นะครับ ถ้ามีทุน เยอะหน่อยนะครับ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ทำให้เขาดอกเขาสมบูรณ์นะครับ แตกตาดอกดีนะครับ ดอกตูมนี้ก็ฉีดป้องกันเพลี้ยไฟด้วยเวลาเขาจะบานดอกจะร่วงอาทิตย์ป้องกันก่อนก็ดีนะครับ เพลี้ยลาแป้งอะไรนะครับเพลี้ยไฟนะครับ เพื่อให้ป้องกันไม่ให้ดอกเขาร่วงนะครับ การจับลูกก็จะดีนะครับ เมื่อเขาเป็นตุ่มตาดอกเราอัพน้ำเลยนะครับ เพื่อให้ดอกเขาสมบูรณ์นะครับ ถ้าเรากั้นน้ำหรือ โสกน้ำนานเกินไปนะครับ ดอกเขาจะไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็อัดอัดนานอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเห็นว่าต้นเขาโทรมนะครับ ครับก็อัดน้ำเลยนะครับ แล้วก็สัก สองสามวันถ้าอากาศร้อนหรือสี่ห้าวันดู ถ้าเขาต้นเขาใบตกก็ให้น้ำอีกนะครับ ถ้าปุ๋ยเยอะเกินไปก็ละลายน้ำอัดน้ำให้ให้ปุ๋ยเขาละลายนะครับ เดี๋ยวใบเขาก็จะไหม้ถ้าเราปุ๋ยให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ โอเคนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ การติดผลก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไข่มุกแดงนะครับ ครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ